สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นไม้ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นอะไรเอ่ย เดาถูกไหมคะ นั่นก็คือต้น ฟิโลมรกตเขียวด่างนั่นเองค่ะ ชื่อที่เป็นทางการของเขาก็คือฟิโลเดนดรอนโบโรมาสก์ฟาไรเกตเต็ดนะคะ เป็นฟิโลเดนดรอนประเภทหนึ่ง ใครที่สะสมฟิโลเดนดรอนเชื่อว่าน่าจะมีต้นนี้อยู่ใน คอลเลกชันแน่นอนนะคะ จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาเลี้ยงนะคะสำหรับต้นฟิโลมรกตเขียวด่างต้นนี้นะคะ แต่บังเอิญวันนั้นน่ะไปซื้อต้นไม้หลายๆต้นนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาเดินผ่านเจ้าต้นเนี้ย เจ้าของร้านก็บอกว่าลองเอาไปเลี้ยงสิ เขาเลี้ยงง่ายนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็เลยเอามาต้นหนึ่งนะคะ ก็เลี้ยงทั่วๆไปไม่ได้สนใจอะไรมากจนผ่านมาประมาณ 7 เดือน ใบเขาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีความตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เห็นใบด่างของเขานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะว่าเลี้ยงไม้ด่างแล้วมันจะตื่นเต้นยังไงนะคะ ต้นนี้คือฟิโลมรกตเขียวนะคะ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดี หลายๆคนอาจจะมีปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เป็นต้นไม้ที่เห็นเยอะมากๆเลย แล้วก็มีกันเกือบแทบจะทุกบ้านเลยนะคะ เลี้ยงง่าย เราเอามาเลี้ยงไว้ในน้ำนะคะ รากเยอะมากๆเลย คือจะเลี้ยงในน้ำจะเลี้ยงปลูกกับดินก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยนะคะ ถ้าปลูกลงดินนะคะ คือเราปลูกต้นนี้ไว้ก่อนหน้าที่จะซื้อเจ้าต้นด่างมาอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็มีราคาไม่แพงด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ยเวลาจะไปขอบ้านใครเขาก็ให้ตัดเอาไปได้เลยนะคะ พอคนเริ่มมานิยมเลี้ยงฟิโลเขาก็พอจะมีมูลค่าขึ้นมานะคะ แต่ก็ยังไม่เท่ากับต้นด่างนะคะ อันนี้เอามาให้ดูแบบต้น original ที่เป็นต้นใบเขียวธรรมดาที่เราเรียกกันว่าฟิโลมรกตนะคะ จากแรกๆที่เราเฉยๆกับต้นไม้ด่างนะคะ แต่พอเลี้ยงเขามาเรื่อยๆก็รู้สึกแปลกใจในความเลี้ยงง่ายนะคะ คือตอนที่ซื้อมาเดือนเมษานะคะ มีประมาณ 3-4 ใบเล็กๆนะคะ มีใบใหญ่ไม่กี่ใบ แล้วก็ตอนนี้ก็เดือนตุลาแล้ว ก็ 7 เดือนนะคะ ดูใบนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คือขึ้นเป็นพุ่มแล้วก็ใบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะรู้สึกลุ้นทุกครั้งที่เขามีใบใหม่ขึ้นมานะคะ คือน่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกับคนที่ชอบไม้ด่าง เลี้ยงไม้ด่างนะคะ เพราะว่าก็จะมาลุ้นว่าใบใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะด่างแบบไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า ใบใหม่ที่ออกมาเนี่ยจะด่างแบบไหนนะคะ อย่างต้นนี้มีใบเขียว ใบเขียวคือเขียวปกติเขียวแบบฟิโลมรกต ต้นดั้งเดิมนะคะ อันนี้คือแบบเขียวนะคะ แล้วก็มีแบบด่างล้วนเลยก็คือสีเหลืองนะคะ อันนี้คือด่างล้วน แล้วก็จะมีแบบ half half ก็คือ เป็นครึ่งหนึ่งอะค่ะ ครึ่งเขียวครึ่งด่างนะคะ เดี๋ยวจะมาหากันนะคะ อย่างเราชอบใบนี้มาก คือใบนี้เขาสวยมากเลยค่ะ คือคล้ายๆกับลายของชุดทหารนะคะ คือออกจะขาวๆหน่อยด้วยนะคะ สวยมากเลยใบนี้ คือแต่ละใบเขาจะด่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็น ครึ่งนี้เป็นสีเหลือง ครึ่งนี้ก็เป็นผสมนะคะ คือความด่างนี่ เดาไม่ได้จริงๆ นี่ก็ไม่เหมือนนะคะ ด่างแต่ละอย่างนี่ไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะหาใบ half นะคะ half ก็คือครึ่งๆ มันมีอยู่ใบเดียว นี่ค่ะ นี่นะคะ สวยไหมคะ คือตอนแรกที่เราเห็นน่ะ คือเราก็มาเปิดดู แล้วเห็นใบนี้แบบ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ มันด่างแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แบบว่ามันฮาฟจริงๆนะคะ คือครึ่งเขียว ครึ่งเหลืองเลยอ่ะ แบบ ธรรมชาติสร้างสรรค์มากๆเลย สวยมากนะคะ คือแบบ รู้เลยว่าความรู้สึกของคนเล่นไม้ด่างเนี่ย เป็นยังไงนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ไม่มีอีกเลย <laughs> ไม่มีด่างแบบนี้อีกเลยนะคะ ไม่มีฮาฟอีกเลย ก็ลุ้นอยู่นะคะว่าจะมีมาอีกไหม แต่ช่วงนี้ก็จะมีแบบ เนี้ยค่ะ อันนี้ก็ใกล้ฮาฟนะ ใกล้ฮาฟ แต่ว่าเป็น ตอนนี้ยังไม่เขียวล้วนนะคะ รู้สึกจะมีใบเล็กอีกใบหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ คือใบด่างล้วนเนี่ยจะมีหลายใบอยู่ แล้วตอนแรกนะคะ จะสารภาพว่าเราไม่ค่อยรู้เนาะ เพราะว่าเลี้ยงไม้ด่างต้นแรกเลย พอเห็นใบเขียวขึ้นมาเราตัดเขาทิ้งค่ะ เพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวใบออกมาจะเขียวเยอะไม่ด่าง แต่ว่า มีกูรูท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าอย่าไปตัด ห้ามตัดใบเขียวนะ เพราะว่าใบเขียวเนี่ยจะเป็นใบที่ช่วยสังเคราะห์แสงนะคะให้เป็นอาหารของต้นไม้ เพราะว่า ใบที่เขาด่างล้วนอย่างเงี้ย เขาไม่มีสีเขียวเลย คือเขาไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ เขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะ เราจะสังเกตว่าไม้ใบด่างเนี่ยจะอ่อนแอมาก จะไหม้ง่าย แล้วก็จะเน่าง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคงใบเขียวเอาไว้นะคะ อย่าไปตัดให้เขาได้สังเคราะห์แสงเพื่อเลี้ยงต้นต่อไปนะคะ ใบด่างๆก็จะมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันจะมีศัตรูของไม้ใบที่ ร้ายมากๆเลยก็คือหนอนผีเสื้อนะคะเนี่ยอย่างเนี้ย เราต้องมาดูทุกวันเลยค่ะหนอนผีเสื้อจะมากินใบนะ คือต้องมาคอยส่องดูเนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะคือต้นไม้เยอะๆเนี่ยหนอนผีเสื้อจะชอบมากนะคะ สำหรับการปลูกเลี้ยงดูแลต้นฟิโลมรกตด่างนะคะเราใช้ หินภูเขาไฟนะคะเป็นวัสดุหลักเป็นวัสดุหลักในการปลูกแล้วก็ผสม เม็ดดินเผานะคะส่วนถ่านดำๆนี่คือมันเหลือๆค่ะก็เลยเอามาโรยหน้าเฉยๆนะคะแต่วัสดุหลักก็จะเป็นหินภูเขาไฟกับ เม็ดดินเผาผสมกันนะคะ เม็ดดินเผานี้จะสัดส่วนน้อยกว่ามากนะคะหินภูเขาไฟก็ประมาณ 90% เลยค่ะเม็ดดินเผาก็ 10% นะคะแล้วก็เราจะ ใส่ปุ๋ยละลายช้า นะคะใส่ทุกๆ3เดือนนะคะปุ๋ยละลายช้านี่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะต้น ฟิโลเดนดรอน มรกตเขียวไม่ว่าจะด่างหรือไม่ด่างเนี่ยชอบน้ำนะคะเรารดน้ำทุกวันเลยเพราะว่า เนื่องจากว่าหินภูเขาไฟกับเม็ดดินเผาอ่ะเขาไม่ได้อุ้มน้ำเลยนะคะรดน้ำไปเท่าไหร่ก็ ออกมาหมดเลยนะคะแต่ว่าเขารักษาความชื้นได้ดีซึ่ง หินภูเขาไฟกับเม็ดดินเผาเนี่ยเขาจะเหมาะกับต้นไม้ที่มีระบบรากแบบนี้นะคะ รากเยอะๆแบบนี้ค่ะจะวัสดุปลูกแบบนี้จะเหมาะมากนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะรดชุ่มๆเลยค่ะ แล้วเราก็ตั้งไว้มุมหน้าบ้านนะคะมุมเดิมที่ได้รับไอแดดทั้งวันนะคะ คือคิดว่าเขาน่าจะเหมาะกับ ลักษณะอากาศ แล้วก็ที่ตั้งแบบนี้นะคะเขาถึงได้งอกงามแล้วก็ออกใบเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจไม้ด่างนะคะเราจะเริ่มจากต้นฟิโลมรกตเขียวด่างเนี่ยแนะนำเลยเพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายแล้วก็ราคายังไม่แพงนะคะถ้าเป็นต้นแบบ 2-3 ใบเนี่ยราคาหลักร้อยเองนะคะเอามาซ้อมมือสำหรับคนที่ชอบไม้ด่างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามว่าคลิปหน้าจะมีต้นไม้อะไรใหม่ๆมาแนะนำกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ